มีวัดวัดหนึ่งบาด มีเณรน้อยกับหลวงพ่ออยู่นำกัน สององค์สองรูป เณรน้อยไงครับ ขี้ดื้อ มักเล่นมักหยอกเบิ่งเอาโลดเถาะ หลวงพ่อดมเบิ่งหลวงพ่อท่าน เว้ยหามึงเอ้ยเหม็นว่ามันขี้ไก่โป้ท่าน โอ้ว่าเหม็นก็ยังดมอยู่หลวงพ่อก็เลย เมื่อนั่นหลวงพ่อบอกเณรน้อยกวาดศาลาน้อย โอ้หกไว้ศาลานี้ตะหมาขึ้นมานอนท่านมัดกะไร คนบ่อยู่มัดกะอยู่ท่านตัวนี่ท่านกวาดออกน้อย ทำความสะอาดโอ้กายไปกายมาซื่อๆเจ้าแต่ละมือท่านเฮ้ย จักสิกวาดให้ผู้ใดนั่งบุหลวงพ่อท่าน ไผมานั่งจักเที่ยท่านแม่นแล้วเจ้าบ่มานั่งท่านหลวงพ่อบ่พามาเนาะ กวาดกวาดอย่าเว้าดู เว้านำหลวงพ่อแล้วท่านบัดนี้ว่าท่าไงแล้วบ่เว้านำท่าน หึไผว่าดอกท่าน หลวงพ่อล่ะสิว่าท่าน ก็สิว่าเจ้าเฮ็ดหยังน้อท่านมักเว้าปานนี้ปีหน้าหัดเทศเด้อหน่อยท่านไปเทศเดือน4เฮ้ยหัดเทศยังยากผมเทศเป็นแล้วแม่ท่าน กวดศาลาแล้วหลวงพ่อก็นั่งเศร้ามีแห้งโอ้กุดหลังนี่หลังคาก็เก่าแล้วเว้ยผมว่าพ่อเฮ็ดใหม่แล้วนี่หลวงพ่อท่านป้ามาปีหน้าเฮ็ดทันทีล่ะ แม่นอยู่หน่อยหลังคาใกล้ที่รู้เบิดแล้ว แม่นแล้วเงินมายามใดหลวงพ่อก็เฮ็ดแต่บั้งไฟบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยแล้ว ป่านเพิ่นบ่เฮ็ดเฮ็ดบั้งไฟน้อยจูดว่าซั่นเอ้าผมก็มาบั้งไฟน้อยเนาะมันบ่เปียงเลยเหรอบั้งไฟใหญ่หลวงพ่อมึงเนี่ยล่ะบ่เฮ็ดแล้วสามหลังคาบ่ตัวห่วยมันบ่แม่นความคิดข่อยอยู่น้อย คณะกรรมการหมู่บ้านพุ่นตัว ปีที่มาเจ้าจะเฮ็ดเด้อบั้งไฟน้อย เฮ็ดคือเก่า เถียงเก่งเนี่ยน้อยก็เลย เถียงแล้วแล้วหลวงพ่อก็ไปบอกเอาสาดมาปูนอน เร็วๆน้อยข้าเล่นตะหมากย่างอยู่หั่น ครับหลวงพ่อเอ้า ปูสาดให้นอนมานอนหลวงพ่อท่าน ปูอยู่ข้างว่าละน้อยท่านเฮ้ยผมไงแล้วล่ะหลวงพ่อ ว่าแล้วเณรน้อยก็นอนอ๋อนอนดีเว้ยท่าน ปวดแอวดีท่านหลวงพ่อเหยียบแอวให้ได้หน้าท่านโอ้ เตรียมแก่แท้น้อย ลุกลุกหนีท่านข่อยสินอนท่านเจ้าเหยียบให้ข่อย เฮ้ย ต้องพอแม่ ผมว่าสินอนอ่านหนังสือสันได้อยู่ดีท่าน เอ้าหนังสือท่านเหยียบเหยียบน้อยอย่าเว้ามากท่านหนังสือหยังล่ะนี่ท่าน โอ้ ได้เบิดบ่ละเจ้านี่ ทองได้เบิดไปอ่านเบิดไปท่าน ได้เบิดแล้วหลวงพ่อท่าน น้อยเจ้าถือศีลได้เบิดทุกข้อบ่นี่ ได้ละเนาะ ถือได้เบิดทุกข้อยังข้อเดียวผมถือว่าท่านได้ข้อใดบานข้อมุสาครับโอ้ยแสดงว่าเว้ามานี่เจ้าตัวข่อยเบิดเลยตัวนี้ โอ้ยหลวงพ่อเศร้าต่อขี้ข้านแล้ว
เฮ้ยบีอีกจักน้อยแน่น้อย
บีบเอาเนาะหลวงพ่อ
นี่กกขานี่น้อยมันปวด
ปวดแล้วบอกกำลังจะเทียนหลวงพ่อ
น้อยน้อย นานี่เจ้าได้เบิดไปนี่ ได้บ่
มหาการุณิโกนาโถ ได้แล้วเนาะหลวงพ่อได้เบิด แต่ก็ปากเรา
ฟังเด้อน้อย กรุณานี่ แปลว่างใด
โอ้ยหลวงพ่อ ถามง่ายอุบาทผมแล้วบ่อยากตอบดอกเสียศักดิ์ศรีเว้ยกรุณาก็ทับศัพท์ตัวหลวงพ่อก็แปลว่ากรุณานั่นตัว
เดาครับ
อันถามไหมกันนะ
มุสาเดบาน แปลว่างใด
แปลว่าตัว
โอ้คอนี่ตัวนี่คอเจ้าบ่ได้ตัวนี่ มื้อแลงแต่งขอศีลเด้อ อันสุราเดบานหน่อย
สุรา แปลว่าเรา เฮ้ยหลวงพ่อแม่คำถามซ้ำนี่ก็เอามาถามเว้ย
รถบ่ไปไสมาไสบาทลงว่ากับแน่หน่อยนั่นตลกคัก
เอาที่ผมถามแน่บาทนี่
ถามมาแต่แม่
อันคังจาแปลว่าหยังเอา
หลวงพ่อก็ตอบบ่ได้ตัวบาทนี่แปลว่าหยังเนาะบาท
เอาตอบได้บ่เนาะบาทนี่
เดี๋ยวคิดจะข้าวก่อนนะแม่เนาะ
ยอมซะหลวงพ่อ
เอา ย่อมก็ย่อมหน่อย
ขังจากะแปลว่าขาจังกับตัว หันเห็นบ่